ก็สบายดีลุง
สบายดีเด้อสบายดีลุงป้าเอาอา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีนะบ่าวนะสาว มื้อนี้ฮะมาลิ่นน้ำมะนาวอ้นใหญ่ไม่ห้างลูกซองพี่น้อง
บ่แม่นไปห้าง
เศร้าห้างเลยเด้อเฮ้ย
เพิ่นเศร้าห้างแล้ว
อืมเป็นเศร้าแล้ว
ข่อยจักสิเอิ้นเพิ่นจังไดข่อยก็เลยเอิ้นเดี๋ยวนะ
อ้นใหญ่แม่ลูกสอง
อ้นใหญ่แม่ลูกสอง
เออ นั่นน่ะถึก
บ่มีห้างแล้ว
เพิ่นบ่ห้างไงเด้อพี่น้องเด้อดีใจนำเออดีใจนำที่เพิ่นกลับมาเป็นครอบเป็นครัว ดีใจนำหลายๆ
ลืมได้เนาะ เปลี่ยนช่องใหม่เลย
ห่วยเปลี่ยนปุบปับเนาะ
อืม
ข่อยก็ลืมเลย
เอาออกแล้วห้างนั้นออกแล้ว
มาก็มาตอนเพิ่นน่ะนะมีปัญหากันบัดข่อยมาก็มาตอนเพิ่นกลับมาหักแพงกันอีกข่อยก็จักสิเอิ้นเด้อไทยเนาะ กำลังยำมังหุงพี่น้อง นางลินกับมานาย่าตาอ้นแล้วก็กับมีน้อยแฟมิลี่พี่น้อง
ตำหมักฮงแล้วก็เผาปลา
มาเด้อมาเด้อกำลังยำมังหุงมังหุงอันนี้ เป็นตาแซ่บไปได้เวลาเขาจักนี่มันสิมีน้ำสุ่มๆแบบนี้เวลาไปตำนี่แซ่บไปดี
ตอนช่วยกันยังจวดๆซอย
คนเด็กๆเนาะ
ช่วยง่าย
มื้อหน้ามื้อหน้าเสียนะส่วนน่ะนะ อ้นใหญ่ไปควยหอยน้ำพี่น้อง ติดตามนำกันเด้อว่าสิเป็นแนวใดว่ามื้อใดสิพากันไป ยันทิศหน้าพุ่นแหละเนาะฟังเบิ่งทิศหน้าพุ่นแหละ
รอเบิ่งมือวันกลางเพนละจักมือได้
มื้อใดมือว่างมื้อใดเอาลงมื้อใดเอาคลิปลงหักสิเห็นเอาพี่น้อง หากเว้าเกินเกินเมียน ปึบปับเราได้ข่อยนะ
อืมคันเว้าเลย
แค่เว้านัดแหละคือว่าเยินไปอีกก็ยังค่าเวียก
ไปเลยเนาะ
จับจูดโลด ออกมาแล้วเด้ออยู่เฮือนเดี๋ยวนี้ไปไปไปคุยหอยว่ะ หิวก็ตายหิวของมาโลดแล้วพากันไปโลด
คนเสียมคนละดวงโดดมันมา
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนตำใหม่
โดย มามาพี่น้อง
ส้มตำจ้า
กำลังสิตำมังหุงเด้อ อ้นใหญ่ลูกสอง มันกำลังสิตำมังหุงพี่น้อง
แม่ลูกสองพี่น้อง
เออได้สายชาร์จแบตให้จานหนึ่ง
ของข่อย
อืมคุณเจ้าบ่
ชูรส
เนาะใส่ลายกระนัวลายแซ่บลายเด้อพี่น้อง
สามบ่วงกาแฟพี่น้อง
<laughs> น้องบอกปริมาณน้ำบอก
น้ำหวาน เออน้ำหวาน <laughs> น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลกับสามบ่วงกาแฟ จักหน่วยมาเพชรนี่ประมาณสิบห้าหน่วยเนาะประมาณนี้แหละพี่น้อง
ออกบ่เฮ้ยเอาเติมใส่อีก
เอาใส่อีก โอ้ย
โอ้ยมันมาจากเต้นจากดอนแท้เลยเนาะ
คือว่าตีนกับบ่มี
อืม
ป้า ยัดไปมัน
สากกะโขกกับบ่ balance กันบ่
แบบนี้แหละ พอดีอยู่ ไหลพี่น้องจับซอยกันบางไงนี่
ไหล
กับปติมันนะเนาะมันมีตีน <laughs> โขกกับมีตีนนะเด้ คนเฮามีตีนยังไปเก่ง
เอาเขาใจว่าเนาะเสี่ยวกันได้
หมักเล่นคนเราเอิ้นหมักเล่นในพี่น้องนี่ฮะภาษาไทยเอิ้นหยังกะตะอ้น
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ อย่าใส่หลายพอใส่มะกอกไอ้หลายมันยังแซ่บ
บอก
อืม อืมมะกอกพี่น้อง แค่ผู้ใดหมักหมักหมักกินมะกอกสิฮู้เด้อมันแซ่บส่ำใด
บ่
ตำบักหุ่งต้องใส่แต่มะกอก อยู่หน้ากับบักหลายนะ
เอา เก็บมาหน่อยกว่า
เอ้าก็ว่าอยู่เก็บมาแล้วว่าอยู่ลืมถือมาว่าอยู่ อืมบักนาวพี่น้อง
ตอนนั้นเขาไอ้ไอ้ไอ้ เป็นอย่างที่
โอ้ยเบิ่งแต่มีดก็ญาติเลยอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเว้าตัวชีพเด้อ เจ้าเฮ็ด
ปาดนี่กับพี่น้องเอ้ย
อืม เว้าแต่แนวดีๆเว้าแต่แนวม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
ออกเลย ปลาแดกแซ่บพี่น้อง แม่บุญล้ำแม่บุญล้ำ
ปลาร้า ถอกซะแล้วนะ
เนาะ โอ๊ย
หนึ่งทัพพีบ่อ้น
สองเลย
สองทัพพีพี่น้อง
มันไม่ได้เค็มได้เนี่ยได้มัน
คนลาวเอิ้นนะ
บวงไง
บวงใหญ่ จองก็ได้แล้วแต่
จ้า อืมหอมได้บัดนี้
ยวกยวกผู้ใดมักยวกยวกเข้าไป อืม
หอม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 
อืม
ใส่เส้นมาหุงเขาด้วย
น้ำลายแตกพี่น้อง เป็นย่อยยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงมาจังเนาะ
เออ
เห็นตำมะฮุงในน้ำลายแตก
มาลวกลุมพี่ ได้แต่เมฆ
พี่คน ตำหุ่งโคกนี่พิเศษเด้อพี่น้องเด้ออืมโคกนี่พิเศษกว่าหมู่
เสียงหมู
อืม อุดมสมบูรณ์กว่าหมู่
จะเป็นอะไรสิแซ่บบ่คือสีนัวสีจางสีเค็ม
อืม เห็นบ่ตำหุ่งแซ่บมันสิมีน้ำออก น้ำแบบ
จางบ่เฮ้ย
อืม
จางบ่
จางหน่อยหนึ่ง
ปลาแดก
ได้กินได้กินมะกอกไปน้อง
เริ่มงงเหมือนกัน โทรศัพท์มีปัญหาอะไรเปล่า
แซ่บหลายแซ่บหลายไปน้อง
นะเอาแล้วซื้อใหม่ก็บ่ได้อะไร
เฮ้ยข่อยเห็นเอาเจ้าเอากระปุกปลาแดกข่อยไปไว้ในเบาะรถเฮ็ดหยัง
เอาเปิดเอาไปซ้อม
อืม
อืม ฮะ
อืมแซ่บแซ่บ
ไป
อืมพี่น้อง
เพื่อนง่ายอันนี้
เอาวันสำลีมาล่างล่างเออได้ได้จากขวดนี้เนาะ
ไปพี่น้องไปกินกันบัดนี้
นั่น
กินใส่กินตัวนี้ตัวนี้บ่
ตำระเบิด
เดี๋ยวเด้จอกไปจอกลาวนะ
ตำระเบิดพี่น้อง
มันก็เอาเอาเมี่ยงอยู่
เอาซุมนี้ออกก่อนไหม
เอาเอาไว้ไว้อยู่เรื่องของไปของเรา
เอาจอกออกมาก่อนก็ได้อะไร
ปลากับตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ไม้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 
กินกับตำบักหุ่งแซ่บหลายมาเด้อมาเด้อ
ไม้ไว้ก่อน
เอามาเผา
อืม ตาอ้นเอาข้าวปุ้นมาใส่พี่น้อง
แต่นี่นี่นี่มันมาซื้อรถมันซื้อไปให้ป้า
สบายดีพี่น้องสบายดีหอบคำ
นี่นะมัน
สบายดีจ้า
<laughs> ยังอยู่เฮือนตาอ้นอยู่ได้พี่น้อง
โอ้คิดแต่โอเคงามพี่แต่ขาวนอนรถห้าง
ยังบ่ทันได้เมื่อเถื่อเบิ่งแน่นี่ว้
คั่วไก่สุห
รถมันซื้อมัน
า
มูกินพี่น้อง
อืม
ต้มไก่ให้กินอีกเลย
สุหมูกินสุหยากิน
อื
ได้ชื่อเรา
พอดีแบบ
มพี่เลิกอีหลี
สบายดีเด้อพี่น้องก็ได้
เสี่ยวกับมาแล้วกะหญ้ากับมาเหมาะเจาะกันเลยพี่น้องเอ้ย
อืมอุดมสมบูรณ์อีหลี
ก็วายมันถ่ายกันหมูกระปูเนาะ
อืมจัดไก่หนึ่ง
บ่
อืม
โตให้
มัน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 ก็ได้มันก็ขึ้นเลย อืม
แม่คอยกระแสดน้ำอย่ามาเนี่ยแม่ลูกค่ำมืดแล้วได้ว่ะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เออเป็นห่วงหลานมาเด้
นี่มันคิดมันบ่เนี่ยแต่
ยังบ่ทันเมื่อพี่น้อง
เฝ้าอย่าเฝ้าอยู่ก่อน
บักดีมันเป็นคนอัน
<laughs> จะได้กินข้าวแลงก่อนแล้วจึงได้กลับ
เรื่องโอ้ยห้างปากซีมันคนปากซีแต่ว่า
กินข้าวแรงก่อนข้าวกันหนึ่ง
นี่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 
อืม
ห่อนๆแล้ว
มันซื้อรถคันเนี่ยแต่ก็
เพิ่นลงทุนเพิ่นลงมือเฮ็ดเองเลยพี่น้องเพิ่นเสือดเองเลย
มันซื้อรถ
ลงมือเห็ดเองเลย
เออ
เสี่ยวมาทั้งทีเนาะพี่น้อง
อ้าวเจ้าบ่
นานๆได้พอกัน
เฮ็ดคือเขา อยากไปเว่าร้ายมันก็สิพัง
ต้มไก่พี่น้องต้มไก่บ้าน
ไก่บ้านนะนี่พี่น้องไก่ปู
มีเงินใช้
ต้มไก่บ้านแล้วก็
ไอ้บอกมันเทียงมันก็เอ็ดบักดีนะไม่ได้ขี้โกงขี้กู
พอดีหญ้าก็อยู่แล้วก็หญ้าก็ได้กินเสี่ยวก็ได้กินโอเคเลยพี่น้อง
โอเคเยอะ
โอเคคิด นี่ ในในเลยบัด นิสัยดีแบบ
เสียต้มสมเนาะ ต้มสมมาเนาะมันจังสบาย
ต้มสมสดเลย แป๊บเดียว
เนี่ยจะเยอะเลยนี่
อะไร
แค่เดียวก็ได้กิน
ตัวซับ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 เบิดโตเลย
มันเห็ดมือเดียวผ่านหมดทุกอย่างมันได้เงินเดือนมันละพันพันเหรียญได้เลย
เล็กน้อยเฮาก็ได้กินได้นะ เนาะ เล็กน้อยเฮา
เหยียดเที่ยง หมู่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำอ้นใหญ่เด้อพุ่นน่ะ
ความคิดเป็นคน ได้บ่ได้
ขนาดที่หัวสีคายเขาได้ใส่หัว
ไปป้าเจ้าแหละโอ้ยเจ้าเป็นคน
ลาบสัตว์สองขา
เจ้าก็ไปอีเจ้าก็โอเคได้เจ้า
พร้อมเพรียงกันแบบนี้แล้ววะเนาะผู้หนึ่งกลัวไก่ผู้หนึ่งไปเอาขาเอาคิงเนาะมันก็ได้นี่แล้ววะ เออ แนวนี้แล้ว <laughs> เห็ดคนละอย่างสองอย่างให้สมหวัง
ขอบใจคำอวยพรขอบคุณ เอฟ ซี สุขุมทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามอันช่องเสี่ยวเด้อ
กันมาแต่โดดๆพูดพี่น้องเอ้ย อืม
ตั้งแต่
บ่เป็นง่ายๆได
น้อยจนใหญ่ว่าสิ้จ๊ะ
เออบ่เป็นง่ายๆได้ฮู้จักกันตั้งแต่เรียนปหนึ่งปสองพุ่นเนาะ
เฮ้ยเจ้า
บ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย
สมัยเฮาเฮียนบ่ได้มีได้อนุบาลนะอดเนาะ
นั่นแหละ
มีแต่ปหนึ่งเด้อสมัยตะข่อยเฮียนนะ
นั่นแหละ
ไผสิคิดว่าเฮาเจ้าข่อยสิมาฮอดปานนี้เนาะ
อืมนั่นแหละ
มีเฮือนซานได้อยู่พอได้อยู่พอได้กินอีหยังกะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอนาคตเฮาแนมบ่เห็นหักแพงกันเมียนละดี เห็นหมู่มีความสุขเฮาก็ดีใจนะตอนข่อยมานะข่อยบ่ได้ฮู้ไปซังดอกพี่น้องก็บ่ได้เสือกดอกเฮาคนเฮาก็ย้อนอารมณ์ย้อนใจร้อนนั่นแหละ
ผักบัวเขามี เอาไว้ใส่ผักบัวเอาใส่ขนอเกลือเป็นนัวเฮ้ย
มามาข่อยสิข้างให้ ต้มน้ำต้มสมนะพี่น้อง
ยังแปลกเลย
อ่าพอดีสิ
เด้อ
ข่าไก่กะต้มสู่หญ้ากินหญ้ายังว่าให้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยต้มไก่สู่กินแล้วก็สู่เสี่ยวกินน้ำ
หญ้าหญ้าต้นกับ ยังบ่ทันเมื่อพี่น้องค่ำมืดคือกันนี่เรากันยังขา
แม่นแหละ ให้อยู่น้ำกันเลย ให้เพิ่นอันเล่นอยู่กับหลานนะพี่น้อง หาโอกาสที่ว่าหญ้าสิมาลิ่นเฮือนนะก็ยากอยู่ได้พี่น้องเลย ทั้งทั้งหญ้าทั้งหมู่ก็แบบใช้ก็ยากนะเนาะว่าสิซะ
คือข่อยนี่แค่ได้ออกมาข่อยก็มาหลีดน้ำตาอ้นโลดข่อยนะมันบ่ได้ยากดอกยากแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เราไปส่งลูกอยู่โรงเรียน
หมู่ผู้นี้ บ่แม่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ถิ่มบ่ได้ป้าอ้น ผู้อื่นนั่นบ่เว้าเทิงดอกอะนะ แต่เอาผู้นี้หั่น นำพี่น้องเอ้ย ยอมรับว่าเพิ่นนำ
ทางหมอเมียเนาะ
ยันหญ้าอยากเมื่อแน่นะ
โอ้เราก็อยากเมื่อเลยเนาะค่ำเลยบ่ตีเราดอก ขนาดข่อยผู้เป็นวัยรุ่นค่าลูกน้อยแม่ก็ยังแสดมาบอกมาแล้ว <laughs> มันค่ำเลย
โอ้ยยังบ่ให้เมื่อได้ขาไก่ทั้งทีเลย
เออกะ
กินซะก่อน
กระเทินแล้วก็สิอยู่อีกจักหน่อยก่อน
กินซะ
ว่ามันลกเกลี้ยงคักอีหลี เผาอีก
คนเมาลกเลย คนเมาลกพี่น้องเลย
บ่แม่น
ใส่มันก็สิเอาบ่น
เอาแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาใส่มันแน่แต่
เอาบ่
ตัวก็บ้าเนาะ
เออ จักแล้วข่อยเลย
หักคนขี้ข้านไล่ลงมือ
เออเออว่าจังซั่นซะคนขี้คร้านคั่วเลยบ่เอาแล้วใส่มันเอาแต่ไตมันนั่นแหละ
ระวังบาดมือเลยเด้อ
หืม เป็นยัง สับไก่พี่น้องเอ้ย ต้มทูน
โคนเห็ดมันยังเด้บัดนี้เนาะ
เสี่ยว
เห็ดยังให้ย่ากินเด้ เลยนะต้มไก่บ้านให้ย่ากินบ่
ต้มไก่บ้าน จ้าให้เสี่ยวกิน
ไว้ไว้ได้พี่น้องไว้คนน่ะ
อืมว่าอยู่
แป๊บเดียว
พี่จ้าพี่น้อง
โดยสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี อะนะแม่น้อยแฟมิลี่แล้วก็
ทิพน้อยร้อย
จ้า
อ้นใหญ่
ลีลา
แม่ลูกสอง
อ้นใหญ่แม่ลูกสองพี่น้องโอ้
จ้า
บ่แม่น
ข่อยยังบ่สิ้นได้กับซ่องเพิ่น
แม่นไม่ห้างได้บ่แม่นไม่ห้างนะ
บ่บ่ได้ว่าเอาแล้วอ้นใหญ่ลูกสองพี่น้อง
บ่ได้ห้างแล้ว บ่ได้ห้างแล้วพี่น้องบ่ได้ห้างแล้ว
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยความหักแค่บ่จากกันก็บ่คิดฮอดคือเขาว่า
บ่ได้ห้างเด้อ
แม่นแหละแม่นแหละ
หั่นแหละ เออฮู้รสชาติแล้วบาดนี้
น้อง เออ
มาอดเนาะ
หูอีหลีนะ
เออ
ขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย
แค่บ่จากกันก็บ่ฮู้ได้ว่าสิคิดฮอดกันส่ำใดหักกันส่ำใด
ผู้นี้หัน เป็นทั้งหมู่เป็นทั้งเสี่ยวเป็นทั้งเพื่อนกินเป็นทั้งเพื่อนตาย
ทุกอย่าง
เป็นทั้งแม่
มาหอมแก้มมาหนึ่ง เออ
เป็นเป็นทั้งคนปรึกษาโอ้ยทุกอย่างพี่น้อง คนยืมหนี้ให้ก็อยู่นี่
เคียงข้างตลอดไม่ว่า ยามทุกข์ยามม่วนยามห้องไห้ก็ต้องเคียงข้างกันคนเฮา
โดยมีหยังก็ซอยเหลือกันหั่น
ไม่บอกว่าเนาะ
แม่นแล้วขอบ
แหละอยู่นำกัน
เออ
ขอบใจหลายๆยังวะ
หักแพงกัน
เออเคียงข้างกันตลอด
หาคนหักแพงกันมันยากนะพี่น้องเอ้ย
ยากลีได้มิ้นยากยากยาก
เออ แค่มีละหักษาแม่นดีๆแบบนี้อืม
แม่นแหละ
เฮ้ยระวังพันมือเด้อมีดมันเข่าเลยเด้
มิ่นคือกันนั่นแหละแล้ว โอ้เพิ่นห่วงเมียเพิ่นเพิ่นห่วงเมียเพิ่น
อลิมันเข่าเลยเด้อนะ
โดยโดยได้ยินแล้วเออกับบ่ติแหละอืม
ย่านมีดพันเมียเพิ่นว่า
ว่ามันเข่าเลยพันยัน
จ้าแล้วแล้วที่รักเอ้ยแล้วแล้ว
โอ้ยที่รักเลยทำไม
อ่าพี่น้อง เต็มถาดบักใหญ่
มิ่นเลยเบิ่งนึกว่าเขาห่วงกันขนาดนี้
บอกมันเข่าเลย
เอาหมอเลยบัดนี้
พอโพดก็ได้เออโพดแล้วโพดแล้ว
กดแล้วลงหมอเลย
เอาไม่น้อย
โอเคโอเคฟุดแล้วบอก
โดยโพดแล้ว
บอกมันเข่าเลยมีดนี่ขาดขาดตะไคร้ใบมะกรูด
ของนัว
โพดใส่แล้วใส่ตำลังก็ได้ผงนัว
เออใส่ไปแล้วปรุงไปแล้ว
ปลาตัวมันบนนัว โอเคสะ
มีแต่มันบวกขับบนเนี่ยแล้วก็ปรุงเพิ่ม
เอาลงเลยเนาะเอาลงเลยเนาะนี่
เอออย่ามันเค็ม
อ้าวเอาลงเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
เฮ้ยเจียว เจียวเขายังอยู่อ่ะเจียวเขาเออยังอยู่
อัดกลึบไปก่อนอัด
มีการลงทุนเลยมันกับโบแม่นแหล้วเนาะ
เอาสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้
สลองเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สลองเนาะมา
อสลองสลองเด้อ
สลองอันนาครูครูใหม่
สลอง เอาผัวใหม่ เอาผัวใหม่พี่น้อง
มามาสุภาพ
กลับมาสุนี่ยันหักกันหลายกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
หัวเก่าพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจหลาย
อันนี้กว่าเก่า
ห่วงใยกันได้ผู้เพิ่น
ๆแม่นเลย
ครับไก่ขยันมีด อันถึกเมีย
เอากันแนวนี้แล้ว
หักหัวเก่า
มันมีมันเข่า
อีหลีได้
ห่วงอะไรอันนี้ฮะ
เลย
เขายอมรับว่า
เฮ้ยจะเจ็บยังจะเจ็บยังวะเมียบ่ทุบน้ำก้อนจะ
มานั่งเลย
แสดงความหักต่อกันโลดบ่ต้องอะไร
สังเกตบ่
บ่แม่นบ่แม่นแค่ว่าเซแซงแบบอันความจริงเขาอะแบบ
คิดออกคิดอายดอก
เรื่องจริงเลยแมันบ่
เขาเขารู้สึกว่าเขาเขาหักผัวเขาหลายก่อนเก่าสิจัง
หัวใจตัวเองแล้ว
มันมันเป็นช่วงมันเนาะ
แห้ง
คนเฮาแม่นบ่
มันมันเป็นช่วงมันนั่น
อืม
เป็นช่วงอีหลีกูก็ยังเป็นช่วงกูก็โอ๊ตโอ๊ตเห็นบ่
ทางนี้นี่กะ
หักแห้งเลยเฮ้ยหักแห้งกว่าเก่า
อันนี้ก็หักแห้งคือกันทางนี้กะป้าตัวว่าแต่มือเมียทุบน้ำก้อนเฮ้ยเจ็บเจ็บยังก่อนว่ะ
อ่า
เขากระทุบมือตัวเองก่อนเจ็บ
ทุบมือตัวเองเลย
เห็นหมู่มีความสุขก็
เจ็บ
เป็นห่วงเมีย
ดีใจนำใดเจอคนที่ตัวเองหักนะ
แนวมันไหนเฮานั่น
เออ
เฮ้ยเอาฟ้าออก
มันก็รู้สึกแบบ
เฮาก็ค่อยหากำลังใจืเขา
ปล้มๆกันได้วะ
บ่ว่าอีอันเนาะอีอันยามทุกข์ยามสุขยามมีหยังกินกะ
แม่นะเราต้อง
ห่วมๆกันไปคนเฮาอะนะแม่น
เคียงข้าง คันหมู่คือกันหมู่ที่ว่า พร้อมสิทุกข์ก็ต้องทุกข์นำเฮาเฮามีความสุขหมู่ก็ต้องมีความสุขนำเฮาแบบ นั่นล่ะคือเพื่อนเพื่อนแท้สิจ้ะ
แม่หายากได้เนาะมินเนาะ
ตาอ้นน่ะมันบ่ค่อยอยู่เฮือนนะอ้นเนาะตะกี้มันออกโรงเรียนแล้วก็บ่ค่อยอยู่เฮือน
เดี๋ยวนี้อยู่แล้ว
โอ้อันนั้นก็ยาแล้ว
เออ
มันผ่านมานะ มันเป็นอดีตไปแล้วนะ
แต่เอานั่นแล้วเฮาเว้าตัวเองได้
ต้อง ต้องหาเงินเด้
หมู่ก็มีหลายได้หมู่ก็มีหลายหมู่ฮักหมู่แพงก็มีหลาย
ต้อง ต้องหาเงินแหละผ่านมา
มีมันผู้เดียว ที่เฮาบ่คิดว่าสิลืมมัน
อืม
เออก็แปลกได้มันอยู่ไสก็ไปหามัน
อืม
พอแต่มีโอกาสขอแต่ฮู้ว่ามันอยู่วังใด
อืม
ผ่านมาผัดบ่ฮู้เนาะ ก็มีอย่างก็บ่เคยไป
แม่นแหละ
ฝากพุ่น มันมาเฮือนก็จอบ ตามดก็คือกัน
นะยก
มาค่ะมา
เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำสั่งสรรค์เล็กๆน้อยๆ เนาะ
สู่หมู่กินสู่น้าสาวกินแต่กินนำกันเบิดสู่น้องชายกินพี่น้องเลย
กินนำกันนี่แล้วหลายคนกินผัดแซ่บพี่น้องเอ้ย
มามามาสุภาพจะยก
เนาะ
มาเด้อเด้อ
นั่งอยู่ในนี่ได้กินเบิด มันกระจกมันกระจกทุกอย่างนะ ขอบมุงขอบใจสุขุทุกคนที่มาสั่งสรรค์มื้อนี้อะไร
อยากไปหาหน่อไม้ในบางตะอ้นไปหาน่ะ
มื้อสันวันดี
ไปหาหักแหนงมาเนาะแหนงน้ำหมอกเนาะ
อยากไปอยากไปก็
อยากไป บ่ได้ไปโดนหรอบ่
ก็บ่มา
โดนเลย
ไปบ่
จักเทื่อเนาะก็ไปสิเป็นหยังอยากมาไปก็
สิออกแล้วก็บ่จัก
โดนอะไรหลาย
อืม แต่โดนแล้วเนาะอ้นเนาะมันยำ
บ่ที่สิที่สิมานี่ก็สิออกมาอยู่ที่สิมานี่จะออกมาอยู่
มาเด้อขัวหอยนำกันเด้อโน่นเนาะอืมมาเด้อขัวหอย
ออกมาแล้วก็อ้วนกันเนาะ เจ้าก็ขี่รถไปหาเฮาอยู่พุ่น
บ่ยากดอก
หานาที
ปื้ดไปโลก
มามาหา
แล้ว
กันนะอ้น
หาเขาก็มาแกงซุ้มกัน
หานาทีเลยไอ้
ออมเนาะออมซุ่มกัน
เออกินแล้วเฮ้ย
บอกคลิปหาย
เออ
<laughs>
เอาซีเผยเขาเสียเอาซีเผย
ผัวเมียเพิ่นได้เออเอออาอากันเลยได้วันเนี้ย
เออผัวเมียข่อยบ่เออเอออามนี่ได้นิ่งใส่กันได้
เออ
อีหลีคือเจ้าเห็นมันนิ่งอะไรก็นิ่งแบบนั้น
อืม
คือเก่าหมดอยู่น้ำหมู่น้ำคู่น้ำพ่อน้ำแม่แบบนั้น
แต่เก่ากันนี่เฮ้ย
เอาก็นิ่ง
ถ้า ถ้าแต่มาเอากันใหม่
เราบ่ได้โอ้บ่ได้เว้าว่าแนวนั้นแนวนี้เฮ้ยจังนั้นจังซี่บ่
บ่
บ่ลมกันอยู่บ่เวลากินเหล้ากินเบียร์
บ่เห็นบ่ตอนตอนที่เฮามากินเบียร์อยู่อันห้องแถวอันนี้ครัวเพิ่น
อ่า เห็นอยู่เห็น
เห็นอยู่แบบ
นั่งอยู่แต่น้ำรถ
เห็น
นั้นแล้ว
เนาะเฮ้ยเนาะ
แบบนั้นแหละเออ
อืม
เมียมานั่งหลีกน้ำแถวแบบ
อืม
แบบนั้นแหละอยู่ไส
เรา
ฮอดยาม
ก็แบบเออแบบ
ก็ซื่อๆอยู่เนาะ
เฮ้ยยามใดสิเมื่อบ่ทันนั้นถามเมีย
นั้น เออแบบนั้น
เออ คำเดียวแม่นบ่
เว้าเว้าเรื่องแบบ เสียอย่างเดียวแต่เดียวน่ะนิ่ง นิ่งเป็นคนนิ่ง
แบบบ่เอาใจแบบหมู่คู่เนาะ
นิสัยก็คนละอย่างกันคนเราเนาะ
ต่างหากกะหากกะอยู่กันก็สบายใจดีนะโดนๆมีโอกาสอยู่น้อยหนึ่งผิดกัน เอากันมา
ใครอยู่เนาะ เฮาผู้ว่า
รู้จักกันมาหกเจ็ดปีเนี่ย
อันกระนุงกระนิ้งกันนี่ก็
ผิดกันดุ
ผิดกันดุอยู่พี่น้องเอ้ยเว้าความซื่อ โดยเฉพาะแม่นข่อยนี่แล้วนะแม่ <laughs> ว่าสุภาพ
ครับพอเฮา
พ่อแม่เขาอยู่ครบอืม
อืม
อืมพ่อแม่เขา
เพิ่นหาเงินหาคำเพิ่นยังว่าเก็บไปเอไปอวดเพิ่นเองเนาะใส่ ตัวเองเฮาผัดหาเงินได้สิบพันสามพันเฮาต้องมาใส่ครอบครัวบัดนี้
มาซื้อเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำ
ซื้อข้าวซื้อน้ำมันซื้อแป้งนกแป้ง
อืมตะกี้แต่โอนเก่งๆ
เอาก็ซื้อ
นัว
แน่มันหาเงิน
เออนะทุกอย่างอะไรบ่
มัน
โอ้
ว่าสิซะ
หาเงิน
เฮาต้องหาเงินเข้าครอบครัว
ตะกี้เนาะ
เอาโอเคเนาะบัดนี้เนาะเอาคลิปนี้กะ
อืม
เอามิ้นศิลาไปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
โดยโดยคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า
จ้า
ขอบใจตาอ้นเด้อตาอ้นอ้นใหญ่แม่ลูกสองพี่น้อง
เลี้ยงเนาะ
มีความสุขหลายๆแนวใด
บ่แม่นในห้างเด้อบ่แม่น
เลี้ยง
แนวใด
ในห้าง
ต้มไก่พี่น้อง
แนวใดสิเฮ็ดแนวใดสิเฮ็ดให้ตัวเองมีความสุขก็เฮ็ดเอาเด้อเสี่ยวเด้ออยู่ดีมีแฮงแล้วพบกันใหม่
แม่น
คือกันนั่นแหละคือกันนั่นแหละ
คลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนบาย
โอ้ยไวเลยว่ะ